มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งมีอาการจุกๆแน่นๆใต้ลิ้นปี่หรือบริเวณแผงอกนะครับและพบว่ามีการตีบจริงและการตีบเนี่ยเป็นค่อนข้างมากคือเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บริเวณหลอดเลือดของ แอล เอ ดี เนื่องจากว่าเป็นหลอดเลือดที่มีความสำคัญในการหล่อเลี้ยงชีวิตของคนไข้เราได้ให้คำแนะนำว่าคนไข้ควรทำการสวนหลอดเลือดหัวใจเพื่อประเมินหลอดเลือดอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับผมนายแพทย์นิวิทย์การลาผู้เชี่ยวชาญด้านการสวนหลอดเลือดหัวใจโรงพยาบาลรวมใจรัก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ซี ที Coronary Angiogram หรือการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ด้วยการฉีดสีเพื่อดูโรคหลอดเลือดหัวใจครับโดยการตรวจชนิดนี้เนี่ยเป็นการตรวจที่มีการเจ็บตัวค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ให้ความแม่นยำในการตรวจดูหลอดเลือดทั้งสามหลอดเลือดของหัวใจได้ค่อนข้างดีโดยสามารถบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ในการตีบร่วมด้วยได้พร้อมกับสามารถทำให้เราวางแผนในแนวทางการรักษาได้ค่อนข้างแม่นยำ เคสตัวอย่างนะครับมีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งอายุเกิน ห้าสิบ นะครับมีอาการจุกๆแน่นๆใต้ลิ้นปี่หรือบริเวณแผงอกนะครับเนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยมีประวัติเรื่องของ ครอบครัวที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจค่อนข้างเยอะเลยตัดสินใจมาทำการตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลรวมใจรักและหนึ่งในวิธีที่คนไข้เลือกในการตรวจคือการทำ ซี ที Coronary Angiogram อันนี้และพบว่ามีการตีบจริงและการตีบเนี่ยเป็นค่อนข้างมากคือเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บริเวณหลอดเลือดของ แอล เอ ดี เนื่องจากว่าเป็นหลอดเลือดที่มีความสำคัญในการหล่อเลี้ยงชีวิตของคนไข้เราได้ให้คำแนะนำว่าคนไข้ควรทำการสวนหลอดเลือดหัวใจเพื่อประเมินหลอดเลือดอีกทีหนึ่งและถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องรับการรักษาสามารถทำการทำบอลลูนแล้วก็วางขดลวดเพื่อรักษาไปได้ภายในคราวเดียวกันเคสเนี้ยหลังจากการทำการฉีดสีโดยการใส่สายสวนและพบว่ามีการตีบเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงและทำการขยายหลอดเลือดไปจนสำเร็จคนไข้สามารถกลับบ้านในระยะเวลาอันรวดเร็วแผลเล็กแล้วก็สามารถให้ทานยาต่อเนื่องเพื่อลดโอกาสการเสี่ยงการเป็นซ้ำอีกคนไข้อาการแน่นหน้าอกหายเป็นปลิดทิ้งแล้วก็อาการเหนื่อยลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้คนไข้กลับไปใช้ชีวิตปกติได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว การตรวจด้วย เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ชนิดนี้หรือ ซี ที Coronary Angiogram เนี่ยเป็นการตรวจที่สามารถค้นพบโรคได้เร็วแม้กระทั่งในกลุ่มคนไข้ที่อาการไม่มีเลยหรือมีอาการน้อยมากๆและสามารถทำให้เราเลือกแนวทางการรักษาได้ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยการปรับชีวิตตนเองการรักษาด้วยการกินยาหรือถึงขั้นการรักษาด้วยการขยายหลอดเลือดหัวใจคนส่วนใหญ่เนี่ยยังมีความจำเป็นที่จะต้องรู้อยู่นะครับว่าหลอดเลือดปัจจุบันเนี่ยอยู่ในสถานะแบบไหนบ้างโดยเฉพาะในกลุ่มคนไข้ความเสี่ยงสูงนะครับหรือในกลุ่มคนไข้ที่มีอาการดังนั้นการตรวจเนี้ยจะเป็นการตรวจที่ช่วยให้เราได้ให้คำแนะนำการรักษาได้ทันท่วงทีครับผม การดูแลตนเองเพื่อไม่ต้องให้เป็นคนไข้โรคหัวใจ เป็นคีย์สำคัญที่สุดในการดูแลสำหรับร่างกายเรา นั่นคือ หนึ่ง การออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างน้อยอยากให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ สอง ลดอาหารเค็ม อาหารหวาน และของทอด อันที่สาม อยากให้ได้การนอนหลับประมาณอย่างน้อยสุด หก ชั่วโมงต่อวัน ถ้าให้ดีเลยก็ประมาณ แปด ชั่วโมงต่อวัน การลดละเลิกบุหรี่สำคัญมากเช่นเดียวกัน และการลดละเลิกสุราก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกัน การประพฤติตัวทั้งหมดนี้จะช่วยทำให้ลดโอกาสการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจได้ในระยะยาวครับผม